ประเพณีกินวอหรือประเพณีปีใหม่ของพี่น้องลาหู คริสตจักรแบปติสต์เชียงใหม่กำลังเริ่มขึ้นณเวลานี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาของช่วงการรดน้ำนะครับดำหัวหรือการขอพรจากผู้นำคริสตจักรนะครับ ที่บ้านศาสนาจารย์ชาตรีนะฮะ เป็นบ้านหลังที่สองนะครับ เป็นบ้านประธานธรรมกิจคริสตจักรลาหูแบปติสต์ ซึ่งเราก็มาดำหัวท่านนะครับ มาขอโทษขอพรจากท่านนะครับ ขณะนี้ทางคณะนักเต้นก็กำลังเต้นเพื่อเป็นการให้เกียรติและก็การขอโทษขอพรนะครับ จากท่านประธานธรรมกิจคริสตจักรลาหูแบปติสต์นะคุณลาเหมยนะครับผม ที่สามนะครับ เป็นบ้านของรองประธานคณะธรรมกิจคริสตจักรลาหูแบปติสต์เชียงใหม่นะครับ บ้านอาจารย์กิติคุณนะครับ นี่ก็เป็นการแสดงออกถึงความนอบน้อม ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการรดน้ำดำหัวผู้นำของชุมชนนะครับ ตามหลักแล้วเราจะต้องรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้นำในชุมชนนะ ไม่ว่าจะเป็นอาอาจารย์ศิษยาภิบาล หรือคณะธรรมกิจคริสตจักร หรือแม้กระทั่งผู้นำทางด้านผู้นำชุมชนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันทั้งหลายนะ เราจะต้องร่วมไปรดน้ำดำหัว เพื่อที่จะไปขอขมา ขอพระพรนะครับ ขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ และก็ขอโทษนะครับ ในสิ่งที่ได้กระทำผิดลงไป ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านกายใจนะครับเป็นการแสดงออกหรือแม้แต่ความคิดของเราที่ไม่ดีเราก็จะต้องเอาออกไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการเต้นนะครับ เป็นการเกิดการขอพรนะครับ เป็นการขอพร Yaꞈ nyi chaw maˇ jaˇ law mehˍ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw sha huˉ awˬ maˇ caˇ heˍ htaˇ, teˇ pawˆ te chehˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ hk'e chaw kaꞈ maˇ jaˇ law. Laiˉ hk'aˆ laˬ ve yoˬ. Chi hk'aw ngaˬ hui a shiˍ hk'aˆ k'oˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˇ hk'aˆ laˬ leh ngaˬ hui kaꞈ teˇ ceuˬ caˬ k'o ngaˇ ceuˬ caˬ ve yoˬ le. Nyi sha jaˇ. A lo nyi sha jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. ปีนี้ก็เป็นการเฉลิมฉลองถึงเทศกาลปีใหม่ของลาหูนะครับ ที่คริสตจักรลาหูแบปติสต์นะครับ ก็ได้เชื้อเชิญจากพี่น้องหลายหมู่บ้านหลายคริสตจักรนะครับ แต่ว่ามาร่วมกับเราได้สี่คริสตจักรนะครับ และขณะนี้ก็กำลังมีการเต้นนะครับ และก่อนที่เราจะมาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ ดูแล้วก็สวยงามนะครับ นี่ก็เป็นวัฒนธรรมนะครับของประเพณีปีใหม่ของพี่น้องชาวลาหูนะครับ นี้เราจะมีปีละหนึ่งครั้งนะครับในแต่ละชุมชนนะครับ ซึ่งเราก็จะเชื้อเชิญพี่น้องจากคริสตจักรที่อื่นมาร่วมกิจกรรมกับเรานะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่นะฮะ ไม่ใช่ว่าเราฉลองเพียงแค่กลุ่มเราเอง แต่เราจะเชื้อเชิญคริสตจักรอื่นหรือชุมชุมชนอื่นๆ มาร่วมสนุกสนานนะครับ ปีใหม่กับเรานะฮะ นี่ก็มาจากที่อื่นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมีท่าแต่ละท่านะครับ
Laˇ huˍ ma laˬ laˇ awˬ lawn mehˍ. Zuhꞈ k'ai kaꞈ teˇ hpu k'awꞈ ca laˇ leh.
นี่ก็ตีฆ้องนะครับ แล้วก็มีฉิ่งฉาบนะครับ อันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับ A lo, nyi sha jaˇ le, nyi sha jaˇ. Nawˬ hkiˉ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ lo k'aˬ hk'e pawehˇ te chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ leh, awˬ ha htawnˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ cehˬ hkuiˉ peuˬ lo chehˇ leh, nawˬ meuˆ k'aˬ hk'e pawehˇ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha htawnˍ leh awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ hkiˉ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ, yaꞈ nyi chaw maˇ jaˇ law le, laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ ve laˬ leh, k'aˬ hk'e laˬ taˍ ve law. Chaw mawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ le. K'aˬ hk'e chehˇ ve kaꞈ. ครับ ขณะนี้ก็มาร่วมงานพิธีอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีปีใหม่ชนเผ่าลาหู่ที่บ้านหนองเขียวบทที่สองนะครับ มีผู้คนมาร่วมงานมากมายนะครับ วันนี้ขณะนี้ก็กำลังเป่าแคนแล้วก็เต้นนะครับ ในวงในนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นวงในนะครับ ไอ้วงนอกนะครับ วงนอกนี้เป็นการเต้นโดยที่มีกลองนะครับ แล้วก็มาจากหลายชุมชนด้วยกันนะครับ มีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ มีทั้งผู้สูงอายุ แล้วก็มีเด็กเล็กนะครับ ที่มาร่วมเต้นงานอนุรักษ์วัฒนธรรมปีใหม่ของชนเผ่าลาหู่บ้านหนองเขียวนะครับ บทที่สองนะครับ อันนี้ กำลังถ่ายภาพให้พวกเราได้ดูได้ดูได้ชมกันนะครับ อ่าแถวนี้ก็เป็นสาวๆนะสาวๆบ้าน อ่าหนองเขียวนะ อืม เออที่คือโอเค อ่าน้องเขียวค่ะเลยโบเย่นาบานี่อ่าเจโดกาเคเลปอยติเชเวคโล อฮัตมาลาเชวิแม่เตเลเลกะชอมอยาเนยาเอเล อ่าไล่หมูจอเวลอนิสจาเลนี่ ไอ้ก็เค สิคือเค อ่ากาเคเวกาป้อเวนะ เอกาเคเวกาเตเชเวเล เออ เจดอเลปอยเตเชเวกาเตเชเวโย เล เลเล เออนี่คือ อ่าชมกากาติกาเคเชเวเมเล นั่นแหละกะ คนน้อยก็เงี้ยเต็มหมดเลย อ่าเงี้ยเต็มหมด วัวก็ด่าจ้าเงี้ยเว้ เออ เอาแต่ก็บายบายกันแต่ละหมดเลยคุยก็เนาะสยังไม่เกี่ยวก็เลยนะ <laughs> 大家咯，这个来来个，这个开你迄个对吃考考搞位哟，啊，开了关的车位，那去考路哟嘞。อันนี้ก็อยู่ในช่วงสุดท้ายของการเต้น นะครับที่ บ้านหนองเขียวบทที่ บทที่สอง คนเยอะมาก ครับวันนี้ก็มาร่วมงานสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีชนเผ่าลาหูที่บ้านป่ายางงามอำเภอดอยสะเก็ดครับ ขณะนี้ก็มี มาร่วมแล้ว สามสี่หมู่บ้านนะครับ ถ้าวันนี้ผู้ใดว่างก็เชิญมาที่ งานสืบสานวัฒนธรรมปีใหม่ นะครับชนเผ่าลาหูที่ดอยสะเก็ดบ้านป่ายางงามได้นะครับตอนนี้ วันนี้ทั้งวันเลยนะครับ ดีเจนะครับโบนะ
哈拉咩？哈拉咩？这个我蛮在乎哎。
Hk'a dehꞈ te chehˇ mehˍ, awˬ ha htawnˍ paˍ k'o awˬ ha hk'a dehꞈ htawnˍ chehˇ a law mehˍ. Video htawnˍ paˍ k'o video hk'a dehꞈ htawnˍ chehˇ ve yoˬ mehˍ.